ถ้าเป็นเชื้อราเราจะแนะนำใช้แอนเทอราแทมไอ้ Fusarium นี่ก็เชื้อราทำไมไม่แนะนำอ่ะ
อืม
ถูกไหมเพราะว่าความแตกต่างของเชื้อสองอย่างนี้เห็นไหมไอ้เชื้อราโดยทั่วไปเนี่ยสร้าง biofilm มาน้อยมาก
อืม
ก็มีเจ้า Fusarium นี่แหละ
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องบอกว่าต้องใช้ดีบิวเราจะไม่ใช้ตัวแอนเทอราแทมแต่บางคนเขาฉีดแอนเทอราแทมประจำนะตัว Fusarium ก็ไม่สามารถเกิดได้ ยังไม่ใช่เป็นการวิจัยแต่เป็นการ observe ด้วยสายตา
อืม
จากเกษตรกรซึ่งเกษตรกรมาให้เราว่าเออ
feedback มา
feedback ว่า
อ่า
เฮ้ยเนี่ยตรงนี้ผมใช้แอนเทอราแทมมาตลอดนะแล้ว Fusarium ไม่เกิด
อืม
แล้วจริงๆมันไม่เกิดจริงๆเป็นอย่างนี้
ก็คือแปลว่า
พืชแข็งแรงไงพืชมันแข็งแรงด้วย
ถ้า ถ้าต้นทุเรียนเนี่ยยังไม่มีตัว Fusarium เข้าไปอยู่ในนั้น
อืม
การใช้ลาแทมแอนเทอร์อย่างเดียว
อืม
สามารถป้องกัน Fusarium ได้
อืม
อันนี้ในกรณีที่ Fusarium ยังไม่ได้ infect เข้าไปนะ ถ้าเกิดว่ามันมีเชื้อ Fusarium infect เข้าไปแล้ว เพียงแต่ว่าเชื้อยังไม่แสดงอาการออกมา
อืม
อันนี้แนะนำให้ใช้ ดีบิว และเราจะรู้ได้ยังไงว่าเชื้อมัน infect แล้วหรือยัง อันนี้ก็สามารถใช้ ดีบิว ในการป้องกันได้เลยค่ะ ดีบิว ก็จะมีสองฟอร์มนะ มี ดีบิว แล้วก็ ดีบิว บาร์